โอเคก็เช้านี้ผมตอนเรียนว่าเอสนะครับผมนี่ผมจะมา อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยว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 ไอ้เหี้ยหยุด
เร็ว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 
แล้ว โอเคครับวันนี้ก็อยู่ผมตอนเรียนว่าเอสนี้ก็จะมาโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ก็จะมา cast Game เซโลไอวีนะผมซึ่งวันนี้ผมจะมารับบทเป็นเชอร์ล็อกโฮมและมีผู้ช่วยสาวของผมนะครับผม ควร
Amamiya Hibiya อืมรับบทเป็นสกอยสาวโอ้ย
ดีดี กูกูไป กูไป
ไปไหน ไปไหนวะนี่
ก็นะก็ไม่ก็อย่างที่จะบอกว่าจะสัญญาโอ้ยเฮียจริงๆทำไมวะ
เดี๋ยวจะมัน
เอาแล้
เอ้ยจะมาหายแล้ว
ว
ตัวใครตัวมันอืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดาวมันก็หายแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไปแล้ว กูขี่ chopper อยู่กูไม่รู้
ระหว่างนี้เราก็มา เอ่อ
ก็เสียงกระตกหรือภาพมันแบบแบบติดขัดไงก็ต้องขอไปเนื่องจาก keyframe จะ drop นะโอเคมึงกลับมาหากูได้แล้วไอ้สัตว์โอ้
<laughs> ไปดู กลับมาดิ
เดี๋ยวกำลังกลับขับ
เต้นลอย
เปอร์คือปา โอเคนะผมก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่มาขับมาเล่นๆในนี้เฉยๆนะครับผมก็เล่นเล่นเล่นเฉยๆเห็นมันลดราคาแล้วก็เพื่อนซื้อให้ด้วยนะครับผมเลยก็
เจ้า อืม
มา cast cast กันซึ่งชีวิตอันใหญ่หลวงของเชอร์ล็อกโฮมที่อยู่ท่ามกลางเมืองและผู้คนอีกมากมาย
อืม จะเริ่มภารกิจหรือยัง
ภารกิจอะไรอ่ะ
แล้วสมมติพี่พี่จะทำภารกิจหรือทำอะไร
แล้วแต่เอาที่มึงสบายใจมึงลงมาจากตึกก่อนเถอะเฮีย
มาแล้ว ว้าว
อือหือ
ขอน้องซ้อนท้ายไปด้วยสิ
ไม่ <laughs> ขนลุก อะไรอะไรโอเคชีวิตผมอยู่ในท่ามกลางเมือง ที่ อยู่ในจินตนาการผมก็ต้องเดินทางในการขี่ chopper คู่ใจ
อ่ะ
ไปกับงานของผม
จิตนาการ
ยิงทำเฮียอะไรเฮ้ย
อ้าวเป็นคน
โอ้นั่นไง
อ๋อ
กลับแล้วมึงจะยิงทำไม
อืม จะให้
เอาเอา
<laughs>
ไปเอาไปเอาไปได้ กูไปกูไป
เอาเอารถออกได้แล้ว
เอาไปนั่งรถนั่งรถ รถจ๋าอ้า รถกู เอา
ไอ้ต้องรถทุกคนเออ
รถกู
ตำรวจนะ
เฮ้ยถึงนั่งได้อยู่ถึงนั่ง
หน้าที่ของเราวิ่งทำลายคนออก
เอ้ยมาซ้อนรถก่อนไปทำงาน
โอเค
และเอา
เอาไปหลบ ขึ้นไปด้วยโอเคกระโดด
ล้อ
หน้าที่ของเราคือป่วนความสงบของชาวเมือง
เฮ้ย เฮ้ยล้อล้อมันพังล้อมันพังเดี๋ยวเดี๋ยวเอารถเข้าอู่ก่อนได้ไหม
อืม
โอเคก็อันนี้ไม่มีก็มา cast เล่นๆกันเฉยๆไงเนื่องจากมึงหยุดที่รถไปไม่ได้เลย
อืม ไอ้สปินอะไรเหรอ
ไปแล้ว
สปินอะไรเหรอ แวว
นี่ไง keyframe drop แล้ว
แวว จะ ไปไหนต่อ เต้นรอแล้วกัน
Keyframe drop เมื่อกี้ถ้าตอนจังหวะไหน keyframe drop ผมจะไม่พูดนะผม
อ๋อโอเคโอเค
เอ้ามอไซค์หาย
อ้าว แค่
ชิบหายเอาคันนี้มาแทน
อู้
มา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  เลิกเต้นสักทีเฮีย
โอ้อะไร
อ่าเราจะมาโอ้ยอย่าตีอย่าตีโอ้ย
ไม่คิดเลย
รถแพงยาขอร้องขอร้อง กูไปขโมยมายากมีตั้งกี่สองดาวเดี๋ยวดูก่อนโอเคนี่จะมาทำอะไรกันรับภารกิจไหม
มาฆ่าคนเล่น
รับภารกิจอย่ามาจังไรอย่างนี้ เตรียมมารับเงินก่อน
จะจะ ขากระสุนเล่นแล้ว
โอเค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 หยุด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  หยุดโอ้โหบ้านเมืองปังปวนหมดแล้วครับ
แป๊บนึง โอเคแล้ว
มาซ้อนที่ภารกิจเริ่มแล้วเร็ว
อ่ะ ไหนไหนอยู่ไหน ขอน้องซ้อนท้ายไปด้วยคนโอเค
จอด ซ้อนไปโอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมปรับโลในการ cast นะครับผมซึ่งก็นะเพื่อนเพื่อนซื้อให้โน้ตบุ๊กรับไม่ไหวนะเพื่อนเพื่อนไม่รู้เพื่อนอยากให้
ตำรวจเวทตำรวจเวท
แต่มึงหยุดยิงสักทีสิเฮียเอ้ยยิงอยู่ได้
จอบปืนเล่น เนี่ยเหรอภารกิจ
ลงลงภารกิจเริ่มแล้วนะ โอเค
อ๋อภารภารกิจฆ่า
เสร็จ เปล่ามาเอาของโอ้ยอุ้ยมาเยอะ
เขาบอกให้
ไปได้แล้ว
เขาบอกให้คิวเนี่ยคิวหก
ใช่เหรอ
อืม เขาบอกให้ฆ่าด้วย
หกตัวโอเค
อืมสวยเกินกู
อืม
สวยเหรอ
ผมจะเป็นเชอร์ล็อกโฮมแต่ผม
หล่อเลย
เศษ
มันอืมนี่นี่ อะไรอ้าวอ้าวยืนยืนรอพ่อ
ผมนั้น เด็กก็
เฮ้ยจะ เดี๋ยว
โอ้
จะไปไหนอู้ต้องต้องฆ่าไอ้พวกเอเลี่ยนพวกเนี้ย อ่ะ
ฆ่าคนฆ่าให้หมดอะที่เป็นศัตรูเราอะ
อืมฆ่าพวกเอเลี่ยนพวกเนี้ย เฟียง
ผมเป็นเชอร์ล็อกโฮมใช่ไหมครับผมก็ต้องมีปืนพกคู่ใจ
อืมฟาด อะไรอะไรอีดำอีดำอีดำนี่
อืมอืม
เฮ้ยเจอ
ฆ่าให้ครบหมดสามวินี่วิสุดท้ายเนี่ย
อืมอุ้ย
อุ้ยข้างหลังนี่พี่ช่วยด้วยอืม
อุ้ย อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เต็มหน้าไอ้พวกมีพลังวิเศษ
เฮ้ยนี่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 ยิงนี่ยิงนี่ยิงนี่ เขาให้ยิง เนี่ย
ยิงใคร
ยิงไอ้เนี้ย
อ๋อมันเป็นที่อัญเชิญพวกมันเนี่ย
อืมต้องยิงพวกเนี้ย อ๋อวิงเลนวิงเลน
โอ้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 เลือดโอ้เลือด
วิงเลน อืมอะไร
โอ้เลือดโอ้เลือดโอ้เลือด
เฮ้ย โอ้ยเร็ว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 
อ๋อช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไฟไหม้
ระวังตายระวังตาย ไหนวะ
จบยัง
ไม่ไหน
ยังมันมาเรื่อยๆเว้ย
อันนี้เพิ่งไอ้นี่เว็บสามเลย
เอาไปแดกอืมเอาไป
ค่า
ก็ว่ามันครบสามเว็บแม่ฆ่าให้ได้อีกสี่ตัวจบภารกิจ
อ่าฮะค่าได้สี่ตัวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ตรงนี้ก็มีอุ้ย เมียวแคท เมียวแคท
อันนั่นแหละมันเป็นผู้มีพลังพิเศษระวังด้วย
เอ้ย
โอเคครับชีวิตผมก็ต้องใช้ชีวิตอย่างนี้นะฮะอยู่กับท่ามกลางเหล่าคนชั่วและอาชญากรต่างๆกันนะโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้กูเทสักครั้งในชีวิตพวกมึงจะได้ไหมฮะ
ไม่ จะเท่ก่อนจะเท่จะตายเนี่ย
มาแล้ว ผมไปเรียนรู้ จี ที เอ จากพี่บูมาเอาเอา rocket launcher ไป
เลือดเลือดเลือดเฮ้ยเดี๋ยวยิงนี่ดิ โอเคมันระเบิดแล้วจะตายเนี่ย จะตายแล้วไม่
ครบภารกิจยังครบแล้ว
ใครเนี่ยใครเนี่ยยิงแม่ง
อุ้ยอุ้ย keyframe drop อะ lag อะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้มีมันมีตำรวจสาวด้วยเว้ย
มาจับป่าปากกระปาม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ทุกอย่าง drop หมดเลย มันให้เราทำอะไรเนี่ย
ฮะ เรียบร้อยแล้วไงต่อไปก็ไปตามที่มันบอก
โอ้ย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 มาถึงกูก็โดนเตะแล้ว
เฮ้ยไอ้นี่มันกลัวเนี่ยขอสักทีเถอะ
จะ
อืม
อีกหนึ่งคำขอครับผม
เอ้ยใจเย็น กระทืบแม่งเลยดีไหมเพื่อนพวกใส่โอ้โห
คือแม่งเลย
เฮ้ยดูดูดูมันดิ โอ้พี่ดำ อืมมายืนกลางถนนหน้าหมันไส้
หัวไม่เกินกูหมั่นไส้
อืมสวยเกินหน้าเกินตากรู
เอ้าไอ้เหี้ยกูมึงทีหลังนี่จะได้มาอยู่ใกล้กูเนี่ย
อะไร ไม่หมายถึงตัวละครไอ้นี่ก็เหมือนกันเนี่ย
เหี้ย
เนี่ยไอ้เนี่ยอ้าว เฮ้ยเราช่วยคนละเมืองเราช่วยพลเมืองดี ไอ้นี่ใช่ไหมพวกเซนโลเดอะเติร์ดเนี่ย
นั่นเป็นพวกเอเลี่ยน Hibiya
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกเดอะเติร์ดเนี่ยไอ้หัวเขียวหัวม่วงเนี่ย
ไหนวะ
<laughs> ระเบิดเลย เฮ้ยยิงถังยิงถังยิงถังน้ำมัน ถังน้ำมันถังถังมันจะระเบิด โอเค
อืมสนุกผมก็รู้สึกสนุกแล้วครับ
อืม
เฮ้ย จัดการเอเลี่ยนก่อนเถอะพี่
ครับครับ วิ่งไปซัดน้ำเลย
เพื่อ
อ่าใครจะเก่าสกอยสาว อืมอืม อืม ต้องเจอส้นตีน
มันเหมือนพวกนี้มันจะกลับมายึดฐานเราอะเราต้องมาคอยคอยปกป้องฐานเรื่อย
อืม อืม เหยียบหัวแบะ
ๆจับ บิดคออ๋อ ดูดูไอ้ตัวนี้
จะ
โอ้ยโอ้ยที่เป็นบั๊ก
มา อืม
แล้วไอ้สีม่วงๆนี่คืออะไรเนี่ย
ฟาดฟาด ฮะ
Hibiya นี่มันพวกเราเนี่ยไอ้สีม่วงโอ้
อ้าว อ่ามาบอสมาอ้าวแล้วไง
ไม่ Hibiya เรามีพวกช่วยอยู่ไอ้พวกม่วงๆอ่ะพวกเรา
เออ อ๋อพวกเดอะเติร์ดไง พวกภาคของภาคเดอะเติร์ดน่ะ
Hibiya ยิงไฟน้ำแข็งยิงใส่มันอะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
พวก The Third ช่วยเราได้เยอะไหมเนี่ยโอ้โหตายกันเป็นแถบ
ขอ พวก The Third มัน
อ้าอ้า
มันก็พวกเดียวกับเรา เฮ้ยเราต้องใช้ท่าไอ้นี่ท่าไฟท่าไฟ ไอ้นี่มัน
อุ้ย
ไอ้นี่มันเป็นตัวไฟเราต้องใช้ท่าไฟใส่มันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องใช้น้ำแข็งนะ
ไปไหนไปไหนลงมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แข็งได้
ขอตั้งหลักก่อน ซูมแล้วยิง ซูมแล้วยิง
มันติดมันติดมันติดมุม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 
ปิ้ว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  มันไม่ติดหรอก
อืมมันติด
ใครบอกมันติดนี่ยิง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 ซ้ำ ซ้ำเนี่ยซ้ำซากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เวลาวางนะระวังโดนพวกเดียวกันใจเย็น อืมพ่นใส่มันจะได้ไม่ต้อง มันจะได้ไม่ต้องกระไร
พกยิงเนี่ยพกกูแรงว่ะ
มันจะได้ เอ้ยมันสวมเกราะอีกแล้ว อืม
เนี่ยเวลาเราลงถ่ายแล้วเก็บติด
ทำ ทำทำไม ชอบกดเซนทรี่จังเลย
อยู่ไหน
เดี๋ยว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  เออมันมัน
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บครับจะตายห่าแล้วกู
มันชอบ sentry เลย มันชอบ defense ป้องกันตัวเองจังเลย
เอาเปลี่ยนปืนกันนี่กระบอกนี้เลยอยู่ไหนวะ
อืม ไปเลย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 
ไปเลย ตี
เข้าไปแล้ว ระหว่างนี้ระหว่างที่เรารอดอนเนี่ยโอ้ยช่างดูอยู่วัน
เป็นยูแน่นอนกูว่า สยองนะใครใครใครจะแฟบหน้าคอมระวังด้วยนะ
โอ้โหทำไมพูดอย่างนั้น
ใครเราไป
แค่ตัว Game เอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเพื่อนกันยายา มันช่วยเราพวกเนี้ย
อ๋อก็พวก The Third ไงพวก The Third เป็นพวกเรา ทำธุรกิจ
ทำไมเติร์ดเยอะมากอ่ะ
มันมันเป็นพวกของเซนโลพา The Third ไง
ว่ากูถึงได้ถามว่าทำไมมันเยอะมาก
เฮ้ย อู้เอ้าชนชนอย่างนี้ไม่ได้ตามนี่ฮะ
กูมอไซค์กู
อืมชนเหรอเออเมื่อกี้
ไม่ ขโมยให้หมด
ไม่ขอโทษ ไม่ขอโทษอีกชนสาวแล้ววิ่งหนี
แล้วพวก The Third มันไม่มีพลังเหรอ
มึงชนผู้หญิงแล้ววิ่งหนีเหรอ
แบบแบบ
หืม โอ้โห บินไกล
รับ นะท่านผู้ชมช่วงนี้อยาก
อืม
จบ
อืมมึงด้วย
เว็บเกรด
เฮ้ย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 
ดาเมจ
มันไม่ทำอะไรอู้ เอ้าชนรถแล้วหนีอู้ อ้าวชนตัวอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมีเคลียร์ มันต้องมีเคลียร์มันต้องมีเคลียร์ตาย ต่อไป
skill อะไรเนี่ยผมอัพ skill มั่วตอนนี้ เออนี่ไง แล้วพวก The Third มันจะตามเราปะ
ฮะ มึงด้วยฮะ
ใช่ทำไมต้องเป็นกูเนี่ย
นี่นี่ไงพวก The Third เนี่ยเนี่ยรถคันเนี้ย
พวกม่วงๆอ่ะ
สวยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูนั่งกูนั่งเองเราไป อ้าวไอ้สัตว์แค่กูอ่ะ
ขึ้นก่อน เอามันหนีเลยขึ้นมาดิ ขึ้นมา
ได้ได้อ่าอ่าเดี๋ยวขึ้นเองเดี๋ยวกูขึ้นเอง
ดูมันจ้องดูมันจ้อง
อืมอกนี่ผมนี่แบบรักเลย
ไป ไปไหนต่อ
ก็เป็นปะเนี่ย
จะจะไปไหนอะโหฝีมือการขับรถผมนี่โคตรสุดยอด
ไปไหนกัน โอ้โหนั่นกูว่าแล้วมีป้ายไหนไหมที่มึงจะไม่เคยชน
อื ม อืม <laughs> โอ้โหรถเธอเสียวเหมือน
กูยังไม่เป็นเหี้ยเลยเลย
โอ้ นี่คือรถที่แสนจะสุดยอดเนี่ยนี่คือรถที่แสนจะสุดยอด
ไอ้กูในรถโอ้
อืม
ไอ้เว้ยเลยเดี๋ยวกูขับเองดีกว่ามา
อืม อืม โอ้ย
มามาคิดมึงคิดว่ามึงวิ่งตามทันกูเปล่า โอ้โหมันเร็วว่ะ
เอา
ออกแล้ว เออเดี๋ยวรถเดี๋ยวเอารถเข้าอู่ก่อน รถคันนี้ผมก็อยากกระตาติ้งไว้ในจิตใจ หยุดได้แล้วนะครับเออ
โอ้ยอย่ายิงพวกเดียวกันเราพวกเดียวกันหรือเปล่า
เดี๋ยวเหี้ยอะไรดูมันทำกูอย่าง
เอ้า ขวางขวางเฮ้ยขวางทางเรามีหน้าที่ซ้ำ เอาเอารถเข้าอู่ดิ
เอาเข้าไปแล้วรอมึงเนี่ย
มา นี่
โอ้โห
การเข้าแบบชาวล็อก
ประตูประตูไม่ทำเลย
กระโดดเข้าแม่งเลย
เดี๋ยวรับ quest ก่อน
โอ้ยชาวล็อก
อ่าเดี๋ยว quest ไหน quest นี้โอเค ไป quest มาแล้ว quest มาแล้ว
เอ้าไม่ติดบั๊ก
พวกนี้มันช่วยเราอ่ะพวกพวกเอ้า
พวกเดอะเติร์ดพวกเดียวเราไปดิไปดิไปดิ
มึง มึงไปยิงเอานะเดี๋ยวกูเป็นคนขับรถเอง
นี่ กาเนี่ยกาใครจะไฟ
เออ เดี๋ยวโอ้ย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 ถามถามก่อนทำไทยประกันชีวิตยัง
ทำแล้ว
เอาแบบประกันชีวิตจะทำยัง
ทำแล้วประกันหนึ่ง
แล้วใช่ไหมทำแล้วไม่ต้องห่วงพี่ขับนิ่งน้อง
แต่ ขอแรงๆขอเร็วๆขอยาว
ตายไปฮะ
ๆยิงยิง
อุ้ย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 
อุ้ยโอ้ โอ้โอ้
กัน เอ้ยเอ้ยยังยังไปได้อยู่ไปได้อยู่เดี๋ยว
ไปได้เยอะเฮ้ยใครมาหลอกโอ้โหแกล้งตายแกล้งตายแกล้งตายก็ตายซะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูต้องขึ้นไปละ
หนีอะไร หนีอะไรไม่เคยเห็นคนสวยเขาไล่ยิงคนเหรอ
โอ้ยไอ้เก๋เอ้ย
อะไรอ่ะ
บางทีผมเชิญรักโฮมผมก็ต้องกูเปลี่ยนโฮมเป็นใครดีวะ
พี่เจอ เอาเอาไปไหนไปไหน
นิ่ง
ไม่เอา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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ผมผมช่วยกวาดฟุตบาทให้ฟุตบาทจะได้สะอาด
ยังไปเช็คว่ากี่นาทีแล้ว
นะจะรู้เหรอ
เอาเว้ยนะเดี๋ยวกูไปเช็คเองก็ได้มา เวลาอุ้ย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 
เอาบุกต่อบุกต่อไปไหนไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเนี่ย
ภารกิจอยู่ไหนอะไม่เห็นได้รับเลย
กูรับแล้วกูเป็นคนไปรับมาเองอ่ะถึงแล้ว
โอ้โหหัวแตก เอาขวางทาง
เป็นภารกิจทำลายล้างมันก็จะไม่ผิดเออภารกิจทำลายล้าง
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลงมาดิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออ
รอแป๊บหนึ่ง
กด E เลยกด E เลย กด E ดิ
ดีแล้วไง
กด E ด้วยกด E ด้วยมึงอะ เออ
เรียบร้อยกว่าจะได้โอ้โห
ใส่ quest ว่าไม่รู้นะ มันนั่นให้เราทำลาย
โอ้โห ฟัดโลดานี่แหละที่ข้าต้องการ
เออ ผมปืนไม่โคตรโฉดอ่ะ
โห black hole black hole มันคือ black hole ดอน รู้จักเป้าอินิกรู้จักเป้าอินิกมา
มันคือ คือปืน black hole ขนาดย่อมย่อมทำไม่ได้สามแสนอ่ะ
โอ้จัดไปเนาะ
เดี๋ยวกูอุ้ยอุ้ย อุ้ยโดนปืน black hole ดูด
เอ๊ะ นี่แม่งแบบเหมือนอันติอินิกมา
อินิก้ามาเองว่า
อินิกมามาเอง เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมรถรถอุ้ย ทำไมจู่ๆล้ม อุ้ยทำไมจู่ๆกิ้งทำไมจู่ๆนอน
โอ้ยโอ้ยพี่รีบยิงเถอะครับเดี๋ยวเวลาหมดพี่
ไม่ไม่คือจู่ๆก็นอน What the fuck นี่ ไปรถตำรวจรถตำรวจ ตำรวจนี่เอา black hole ตอนตีอีกมาไปโอ้ย อุ้ยตัวติดไฟ ยิง
เปิดปาร์ตี้ละแรงเดอะไฟเออร์
มันไม่มีตรงไหนที่มันเยอะอย่างนี้แล้วหรอ
ไม่รู้มันแม่ง
อุ้ย อุ้ยตีลังกา
ในเกมมีในเกมมันมีปืนนี้ให้ใช้ปะ
อะในไม่รู้ดิ
อยากจะดักได้ว่ะสนุกว่ะ
ดู black hole ดูดหมด
เดี๋ยวพวกกูจัดการ
เออโอ้ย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 ตัวติดไฟกลายเป็นคนไฟบิน
เดี๋ยวอื่นเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มาเข้า black hole เฮ้ยรถแท็กซี่รถแท็กซี่ดูดอ่า
ดูดคน
เรียบร้อยครบแล้ว
ยังยังเหลืออีกอีกเจ็ดแสนเราเอาระดับเงินเหรียญเงินเว้ย
โอ้โหแต่โลกมากลาบมันจะหาย ลาบมันจะไม่อร่อย
ไอ้นี่
นี่
อ้วอ้วเฮ้ยเกือบจะถูกดูดอยู่รอบหนึ่งจังหวะอะไรอ่ะโอ้ยโอ้ย
นี่ อืม
อ้าเอาอะ อุ้ยแบบ
นี่ตรงนี้คนเยอะตรงนี้คนเยอะนี่ดูได้หมด บึ้มบึ้มบึ้ม
ตรงไหนคนเยอะอ่ะเออกูวิ่งหาคนกัน
ตรงไหนที่คนชุกชุม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้ว่า ไม่มีไม่มีอุ้ยอุ้ยอุ้ย จุกก็ล้ม คอมโบนี่เริ่มหายไปตอนหน้าต่อตา
อุ้ยแสนนะแสนนะเริ่มเริ่มมาแสนเนี่ยโอ้ย
ห้าห้าห้าแสนแล้วห้าแสนแล้ว
ห้าวิสิบห้า
อุ้ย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 
ไหววะไหววะไหววะ
ตัวติดไฟตัวติดไฟเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยติดไฟ ติดไฟไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวเราตำรวจ
คนเด็กสติโอ้โหได้ได้เหรียญทองแดงอ่ะ
เย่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 
เอ๊ะเมื่อคืนเมื่อคืนมันนั่งเล่นคนเดียวอ่ะมันให้ใช้ rocket launcher มั้ง rocket launcher มัน
ทำไมแม่งเหมือนคนบ้า
เออแบบคนกำลังสนุกกับการทำลายล้าง
คนคนเมายาคนติดยา
เชิญเชิญเชิญล็อกโฮมกูไปหมดแล้ว
ภาพพอสอดสกอยนี่แม่งโคตรโหดมาก
อ่านี่ไง
เอ๊ะ อยู่ที่ไหนนะหาไม่ได้เลย
โอ้
ไปไหนต่อ เฮ้ยบันนี่ขอลายเซ็นหน่อยอ้าวบันนี่หายบันนี่ฉันขอลายเซ็นนายหน่อยสิขอลายเซ็นหน่อย
ขอขอบ้ามึงคือเรียกขอลายเซ็นเลยนะ
ใช่เนี่ยอุ๊ยจีขอลายเซ็น
โอ้ ยโอ้ย
ขอลายเซ็น หน่อย
เออ
อืม ทุบทุบนะ <laughs> บันนี่แม่งบินได้
ฉันลงน่าจะเล่นได้สักสี่สี่ห้าคนจะมันมากว่ามันมันเล่นได้เกินสองคนมึงเชื่อปะ
อืม
น่าจะสามคนน่ะ
มันเล่นได้สองคนจริงๆ
โหทำไมวะ
อุ้ยมาเดินอะไรกะถนน
ทีบีไอ ทำ quest พิเศษ
อ่า
ทำลายสัญญาณดาวเทียม
เนี่ย
เดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไปทำฝั่งขวามึงทำฝั่งซ้ายโอเค
โอเคเนี่ยมาถึงแล้วโคตรไว
ตามจริงกูจะเล็งฝั่งเนี่ยกูไม่
มาแล้ว
ไปว่ะ
อืม เฟียง
บังหลับไปหนึ่งนะ
อืมโค้ดไลน์เอ้ยไม่ใช่โค้ดไลน์
อีกหนึ่ง
เยอรมันซูเพกพูดผิดเอ้ยไม่ใช่เยอรมันซูเพกพูดผิด
ยังยัง อีกหนึ่ง
จะ
หลับไปอีกหนึ่ง
ส้นตีนพิทักษ์โลกทุบซ้ำ
คิด ว่าตรงกลางเก่งมาก
อืม ขวานไส้
ยุบ เออเออ เออ
อ๋อ
เรียบร้อย เคลียร์เคลียร์
เอาเอาทำโดนยิงไม่เอา
เคลียร์ยังตรงนั้น
อืดอ่าอ่า
จะรอก่อน
กระชากสายไฟ โอ้สะเท
คีบยาเปลี่ยนเป็นปืนกล
ไอ้นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอ้เปลี่ยนเป็นปืนกลเหรอ
ทำลายไอ้กลมๆให้หมดก่อนเดี๋ยวมันมากันเรื่อยๆ
ซัดหน้ามันเลยอืมตัวอะไร กระทืบแม่งโอ้โอ้ อ้าวทำร้ายผู้หญิง อืมนี่ มาถึงตัวละครใน Game นะอย่าเพิ่งไปไหนเอ้ยจะ
โหแม่งโหดอ่ะ
เฮ้ยดอนดอนดอนลูกบอลลูกบอลลูกบอล
ตายแล้วเออ อุ้ยจะล่วงละเออ อี
ดอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อี อีเร็วเร็ว วิ่ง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 เราที่วิ่งได้
อีแล้วอีแล้ว เดี๋ยวนะว่ามันอยู่ไหนโอ้โอ้โอ้ เฮ้ยจะตายจะตายแล้วไม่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 ฉันจะตายไม่ได้นะซาร่า เดี๋ยวต้องหาเก็บแล้วแหละ ถ้าทางไม่น่าจะรอด โอ้โอ้
ยิงไอ้ใหญ่ๆอ่ะก็เก็บตาละเลือด อืมจับอุ้ยจับอืมหัวแตก
เอ้ยรอรอก่อนได้ไหมเดี๋ยวจะไอ้นี่เดี๋ยวจะ
เดี๋ยวกูต่อยก็ได้มา
ทำการ
ปัก
เฮ้ย ฝากฝากฝากผม ผมอ่านให้แล้วกัน อืม ทุ่มอืมเรียบร้อย
และเดี๋ยวบอสมันจะตามมาหรือเปล่า
ไม่ถ้าเกิดเราถ้าเกิดว่าภารกิจนี้มันมีพลังใหม่บอสมันจะตามมา แต่ถ้าบอสไม่ตามมาก็แสดงว่ามันเป็นภารกิจให้ไอ้นี่ทำลายเครื่องส่งสัญญาณพวกมันเฉย
เฮ้ย เออ keyframe หลุด keyframe กระตุกโอ้ยกระตุกกระตุกกระตุกโอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก
ๆตำรวจน่ารำคาญ นี่ตำรวจน่ารำคาญ
โอ้ย โอ้ย keyframe drop โอ้
ความจริงมันไม่ใช่ตำรวจนะเนี่ยมันเป็นพวก
มันเป็นเอเลี่ยนหมดเลย
อ๋อ
มากดซีเต้นก่อนโอ้
อืม
ทำ อย่าโอ้ย อย่าอย่า ของที่ทำไม่หยุด
โอเคโอเค ทำไมไม่ปีนขึ้นมาได้
เอ๊ะ กดกดซีเต้นเนี่ย จอคือกดจออ๋อ
เออขอเต้นด้วยขอเต้นด้วยอะ
เป็นเกียร์พ่ออย่างนี้
โอเคโอเคโอเคมา
โอเคครับ เดี๋ยวไปยืนข้างมันกัน
อะไร คะโอ้
น่ากลัวน่ากลัวไอ้เหี้ย นอนไป
อ่าเต้นด้วยแบบ
ผมสามารถตามผมได้รู้ว่าคิดจริงก็เพจกันดั้มวิงนะผมโอเคชิบยาเมียจะฝากปิดท้ายคลิปไหม
ฮะก็ฝากติดตามเอ่อเซนโลสกายสาวกับไอ้หนุ่มเชอร์ล็อกโฮมด้วยแล้วกันฮะ ก็เดี๋ยวอาจจะลงกันในเร็วๆ
ด้วย เต้นเต้น โอเคครับใหม่บ๊ายบาย
บายจ้าจุ๊บจุ๊บ